สวัสดีครับ ผู้ที่เกิดปีฉลู เดือนสิงหาคม ปี 2568 มีเลขนำโชคอยู่ที่ท้ายคลิป ภาพรวม การงานอยู่ในช่วงที่ดี ประสบผลสำเร็จ งานก้าวหน้าเป็นอย่างมาก มีการสนับสนุนจากทุกฝ่าย มีอำนาจต่อรองสูง ถือว่าได้เปรียบ และมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีอำนาจ การเงินโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสได้รับโชคลาภที่ไม่คาดคิด และการเงินจากธุรกิจที่ทำอยู่ ก็มีแนวโน้มจะไหลมาเทมา ความรัก คนโสด ควรเปิดใจให้กว้าง และพร้อมที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดี และมั่นคง สีที่เสริมการงานการเงินในเดือนนี้คือ สีเหลือง สีเขียว และสีน้ำเงิน เลขนำโชคในเดือนนี้คือ 25 53 58 ขอให้ทุกท่านมีความโชคดี สวัสดีครับ